ส่งงานครับ Accord จี เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ คันนี้โปร หกพัน บาทนะครับ โปร หกพัน บาทนะฮะ จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีจูนแก๊ส แอล พี จี ยี่ห้อ A เอ อี บี ด้วยนะฮะ ก็จูน real time นะครับ โปร หกพัน มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบเดินเบานะฮะ ล้าง Air Flow Sensor นะครับ แล้วก็ รีแมปกล่องหลักนะครับ แล้วก็จูนแก๊ส real time นะฮะ ปกติชุดนี้ราคา เจ็ดพัน บาทนะฮะ ก็โปรสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โอเค จี เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ ปัญหาหลักนะครับ เดินเบาสั่นนะฮะ เนี่ยเปิดแอร์ก็สั่นแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้สั่นกว่านี้อีกนะฮะ ก็อันนี้ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ สั่นลงน้อยลงกว่าเดิม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดีกว่าตอนแรกนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าตารางจูนแก๊ส เอ อี บี นะฮะ จูน real time นะครับ คันนี้ remap เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมัน อี ยี่สิบ เปิดลิ้นให้ครบนะฮะ ปลดหน่วงให้เรียบร้อยนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะจ๊ะ มา โอเค เดี๋ยว speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D นะฮะ โหลดจริงทุกอย่าง อันนี้วิ่งแก๊สนะฮะ โอเค มา ลองดูฮะ เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ ไป คันนี้ล้อเดิมท่อเดิมทุกอย่างนะฮะ โอ้โห อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord จี เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ แล้วใช้แก๊ส แอล พี จี ด้วยนะครับ ลองดูครับมีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ P-Tuned จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ จูนแก๊สก็คันละ สองพัน บาทนะฮะ แต่ตอนนี้มีโปร หกพัน นะฮะ ทำครบหมดเลย ก็แนะนำครับ ทำครบจบกว่านะฮะ หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการในการจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง นะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สี่ ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะฮะ พิมพ์ P จูรีแบบ Honda นะครับ เจอทั้ง สี่ ช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้ง สี่ ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค โอเค ก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ